แม่มา ได้เลย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายได้บอกว่า
มันต้องตั้งอะไรวะ
ทำไมวะแม่ง ปกติไม่เคยใช้กับกล้องเป็น ไกลมากเลยอ่ะ มุมนี้ดีกว่า ทำไมอ่ะ
ก็แบบไปไกลๆไป
เอาหมายถึงให้พี่ถือเหรอ พอไหมอ่ะ
ติดตัวเองมันใครนะ
ไม่คือรูปเป็นแบบไม่สะใจ เธอต้องพยายามแล้วล่ะ ได้ ไปละพี่กดที่ระวัง ตัดทีมงานบางน้องเชียร์ บางน้องเชียร์
ไม่ได้มันเบลอ อยู่ที่ยังไง โอ้ยทำผมเห็นไหมคือเป็นนางเอกเกาหลี
เลยนะ
ต้องกด เนี่ยไม่ได้เดี๋ยวหนูไปนั่งข้างหน้าหนู
เอาหมอนไหม
มีแล้วอีกบ้างเลยอย่างเงี้ยนะ
มีหมอนนะ เอาไว้
กัด
น่ารัก
ใส่ไปเลย
น้อง
พร้อมครับ เชิญด้านบนเลยครับโจ๊กปล่อยตัวเร็ว